iPhone 16 Pro iPhone 16 Pro Max อัพ iOS 26 แล้วกล้องจากถ่ายสวยถ่ายไม่สวยตั้งค่ายังไง คลิปนี้ คนที่ใช้ iPhone 16 นะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ทั้ง 16 ธรรมดา 16 Pro 16 Pro Max 16 Plus เนี่ย จากก่อนหน้านี้ถ่ายรูปสวยใช่ไหม แล้วก็อัพ iOS 26 กัน อัพเสร็จปุ๊บกล้องถ่ายไม่สวย จริงๆแล้วหลังจากที่เราอัพ iOS 26 การตั้งค่าต่างๆ ของกล้องเลยนะ มันกลับไปเป็นเหมือนค่าโรงงานที่ถ่ายไม่สวยต้องตั้งค่าใหม่ทั้งหมดครับ ซึ่งบางคนตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ซื้อมานะ iPhone 16 อ่ะใช้ถ่ายรูปสวยไง แล้วก็ลืมว่าตัวเองตั้งไว้ยังไง ทีนี้พออัพ iOS 26 เสร็จปุ๊บมันรีเซ็ตใหม่หมดเลย ก็เลยถ่ายไม่สวย ตั้งค่าแบบนี้ครับทุกคนทำตามพี่เอกนะ เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เข้าไปที่กล้องครับ พอเข้าไปกล้องเสร็จปุ๊บ ตรงบันทึกวิดีโอนะครับ เราเลือก 4K 60 frame per sec ตามนี้เลยนะ เลือกตามนี้เลยครับ เปิด HDR สมดุลแสงสีขาวเนี่ยครับ ตั้งค่าตามที่พี่เอกขึ้นให้ดูเลย ทั้งหมดเนี่ยครับ เปิดให้หมดเลยประมาณนี้ ถอยกลับมา บันทึกแบบภาพยนตร์ เราก็ไปที่ 4K 30 frame per sec ก็ได้ครับ ถัดมาตรงบันทึกเสียงนะครับ ให้เลือกเป็นสเตอริโอนะครับ เพื่อเวลาเราบันทึกวิดีโอได้เสียงโอเค เสียงดี ถัดมามาที่รูปแบบครับปึ๊บเข้ามาประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็เลือกโหมดรูปภาพ 24 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็กลับมาตามนี้เลย ถอยกลับไปครับ ตรงคงการตั้งค่าครับ เข้าไป อันนี้ให้เปิดทั้งหมดเลยนะครับ ถัดมาเลื่อนลงมาครับ ตรงนี้ก็เปิดหมดเลยครับ เปิดทั้งหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดทั้งหมดเลยนะครับ ตรงกล้องฟิวชั่นนะครับ ให้เราเลือกตามพี่เอกนะครับ 28 กับ 35 เปิดไว้ แล้วก็ค่าเริ่มต้น 24 มม เปิดไว้ตามนี้นะ ถัดมาครับข้างล่างนี้ก็เปิดไว้ทั้งหมดเลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ step ถัดมาก็คือเข้าไปที่กล้องครับ ไปที่โหมดรูปภาพกันก็ได้ครับ เวลาเราจะถ่ายภาพนะครับ มุมซ้ายบนสุดนะครับที่เป็น EV ตรงนี้ครับบนสุดนะ กดเข้าไปครับ ให้เราบวกไปสัก 0.7 นะครับแบบนี้นะ แล้วก็มุมขวาบนนะครับจะมีปุ่มเนี่ยอยู่ครับ ปุ่มปรับค่า white balance นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นแถบมาแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ให้เราปรับไว้ตรงนี้ครับทุกคน นี่แบบนี้นะ มุมเยื้องเยื้องขวาบนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เลยที่เอกวงนะ เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือกสดใสมาตรฐาน ธรรมชาติส่องสว่างนะครับดราม่า อันนี้คือเลือกตามใจชอบนะ แต่พี่เอกก็จะตั้งไว้ที่มาตรฐานนี่แหละครับ ก็สามารถถ่ายได้เลยครับ ก็ลองไปถ่ายดูครับ อันนี้คือรูปภาพนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เข้าไปที่โหมดวิดีโอ เสร็จแล้วจะมีปุ่มซ้ายบนนะครับที่เขียนว่า EV นะ กดเข้าไป ก็จะขึ้นมาให้เราปรับนะครับ ก็ปรับตามใจชอบแหละจริงๆ แต่พี่เอกจะปรับไปที่ประมาณบวก 0.3 นะ แค่นั้นเลยครับ ทีนี้เราก็สามารถถ่ายวิดีโอสวยๆได้แหละประมาณนี้นะครับ ลองไปตั้งค่าดูครับ แล้วมันจะกลับมาสวยเหมือนเดิม